สวัสดีครับม๊อพมหัศจรรย์นะครับผมวันนี้ก็มาทักทายกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีรีวิวมาให้ชมนะครับ ก่อนที่ จะชมรีวิวก็ ขอแนะนำนะครับม๊อพมหัศจรรย์เป็นม๊อพแบบถูแห้งนะครับช่วยแก้ปัญหาพื้นที่มากฝุ่นเยอะนะครับก็ถูน้ำแล้วเพื่อเป็นคราบสีขาวๆนะครับม๊อพมหัศจรรย์เป็นม๊อพแบบถูแห้งแก้ปัญหาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมรีวิวว่าจะส่งไปที่ไหนกันนะครับ อันนี้จะส่งไปที่อำเภอบางปะหันนะครับผมจังหวัดอยุธยาก็ขอขอบพระคุณนะครับวันนี้ก็จะส่งผ่าน J&T นะครับแล้วก็ J&T ส่งสินค้าให้ถึงบ้านนะครับขอบคุณอำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับ อันนี้จะส่งไปที่อำเภอบ้านไร่นะครับจังหวัดอุทัยธานีก็ขอขอบพระคุณนะครับจะส่งผ่าน J&T อีกเหมือนกันนะครับก็ รอรับสินค้าอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ ม๊อพมหัศจรรย์เป็นม๊อพแบบผิวแห้งนะครับแก้ปัญหาพื้นที่มากฝุ่นเยอะนะครับผม สำหรับ ท่านไหนที่มีปัญหาอย่างที่ แอดมินบอกไปก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับเราก็จะมีลิงก์เพจด้านล่าง ด้านใต้ YouTube นะครับแล้วก็จะมีรีวิวทางด้าน YouTube ให้ติดตามกันต่อเนื่องนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับม๊อพมหัศจรรย์ครับผม